ยันแต่เช้าทุกวัน มันก็ปลูกอะไร <laughs> ก็ทำอะไร
ยูทูบอาหาร
YouTube YouTube
ยูทูบให้บานเลย
ต้นมะเขืองามมาก
เป็นชานางงามเลย อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ
มือหนูเดิมตรับกีออนะบองปูนเอ้ย
อันนี้กำลังใส่ปุ๋ย
นี่กีดะจีร
ยังไม่งามเท่าไหร่
มือตรับปีจอลออนยู
ยังไม่งาม กำลังใส่ปุ๋ย
ปลูกได้กี่เดือนแล้วนี่
เดือนหนึ่งได้มั้ง
เดือนหนึ่งได้ไหมพี่เก๋ เออเดือนหนึ่งแล้วนี่มาแคนะนี่
มันไม่ค่อยมีน้ำถึงไงเลยมันเกยเกรน
โอ้บสันน้ำถึงในระดับหน้านี่
น้ำถึงนี่ก็มันก็มันสูงเพียงนี้แล้วนี่
ทำปนจริงแกเฮ้ย
อืม
อันนี้ทำอันนี้ทำปนจริงกวงเลย
อันนี้มันน้ำน้อยอ่ะมันก็รดน้ำไม่ค่อยได้
ดะปั๊มเต้า
กำลังจะไปกำลังเงินกำลังเดินทาง
<laughs> เงินเงินเดินทางอยู่ยังไม่ถึง
เงินกำลังเดินทาง
อันนี้ตรับกระโดดหรือตรับเอง
อันนี้มะเขือกรอบชาวพญา
สีอะไร
สีขาวเนี่ยมีหนอนด้วยเนี่ย
อ่ะเป็นแบบไข่ๆแล้วนะ
แมงเต็มเลย
ใช่ไหม
ไม่มันเป็นกรอบขาวนั่นแหละแต่เป็นกรอบขาวเจ้าพญาเออเป็นสายพันธุ์
กระโดดบ่ อ๋อ กรอบเจ้าพระยากลมสีขาว
สีขาวอวบ
นี่ แหล่งน้ำ ธรรมชาติน้ำผุด
ธรรมชาติ
<laughs> น้ำผุด
หนอนลง
สระน้ำน้อยๆนโมเตหอยเกษตรกร
โอ้หางโพยโรอันก็เลยโม
เก ษตรกร ฝั่งนั้นก็สวนขี้เหล็ก
เออ นั่นแหละทำไปโอ้ยนี่เนี่ย
ตรงนี้สวนขี้เหล็ก ทางบ้านทางทิศ
แต่ลูกกี้เนี่ย
ทิศตะวันตกฉัน
ประมาณโมงไม่ใช่
เจ็ดโมงครึ่งไก่ลูกมาเพนเจ็ดโมง
ฮะ
ลูกมาเพนเจ็ดโอ้ลูกมาชันเจ็ดโมง
ลูกมาชันเจ็ดโมง
เออ
เจ็ดโมงเหรอเจ็ดโมงกว่าแล้ว
เจ็ดโมงครึ่ง
เรามีงาน
เป็นตะเพน
เออลุยโซมทางจอ
นี่อันนี้คือ
เต้นยโซม เออพงยึงพงปะบะจอย
มันบ้าขึ้นก็ต้องไปตึกหลังเออไม่เห็นนะ
เต็กอ้อยลูกเพนเสิร์นอ่าเรื่องไอ้ดาได้มันมง
ลูกเพนน้อยลูกโสดน้อย
เอ้ยลูกชั้นลูกชั้น ลูกชั้นปลื้อแต่ว่าไอ้
กิดาเลยโอ้ย
บ่
เออ โสดเลยกิดาเลย เออรักเลยนี่โกรย
เต้าเต้าตุงูตุเต้า เมาตุตุเต้า เต้าอีเตือนกี่
รอยพ่อหน่อยฮะ
หางเองงูตุยุนกี่นะให้เมตะกี้ชอบจำแหง
เมน
เองต้องพิจารณาตัวเอง ไปยอดปะ <laughs> นี่ รอบบ้านเลยแปลงผักนี่บ้านฉันอยู่ตรงนี้แปลงผักรอบบ้าน เช้าเช้ามามีความสุขมากพากันมา ใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้แปลงผัก ต้นยังเล็กอยู่ถ้าต้นโตจะสวยกว่านี้นุกเกษตรกร
ตอนนี้แต่ตอนนี้ถ่ายคนไปก่อนคนสวยอยู่
ถ่ายคนไปก่อนถ่ายคนสวยไปก่อน สักพักผักสวย ทางนู้นก็รดน้ำ ทางนู้นต้นก็โตหมดแล้ว
ไอ้ไอ้เรื่องไรสดดตราฟองไอ้บ้าตะลวตราไม่ได้ลวอ้อยแตร
อันนู้นไม้ต้น ลวตรเฮนี่นี่ถ่ายถ่ายอันนี้อันนี้แปลงผักเด้อถ้า ถ้าเกิดว่าผักโตผักสวยผลผลิตออกมาซื้อถึงที่เลยเด้อ
ไอ้เอ็งถ่ายรูปแล้วเผ็ดแกเมาให้ฉัน
ไอไอ้นี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ แปลงผักตรงนี้ถ้าออกดอกออกผลนี่มาซื้อถึงที่เลยเด้อ
เรือปอจานนะจ้า วันสิบปีเดือจะได้ปะ ลงเองใช่ไหมอ่ะ
<laughs> ปลูกเองกินเองนักเลงพอ <laughs> ปลูกเองกินเองนักเลงพอไล่แจกไล่ขาย เอาแค่นี้ก่อนมีธุระ <laughs> มีธุระจะไปงานสังคม
อ่ะพอแล้ว พอประมาณ
เนาะบ้านไทยจะคลองแปลงผักนู้
ยังยังจะจะยังยังไม่ต้องเห็นเจ้าของแปลงผักเพราะว่าเขายัง
โอเคโอเค